สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็พามากินข้าวกันนะคะ พี่น้องกินข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็มีไข่เจียวนะคะ ไข่เจียวใส่หอมหัวใหญ่ค่ะ เรามีต้มข่าไก่นะคะ ก็มีแกงฟักทองค่ะ เราต้มข่าไก่นะคะ นี่ผักค่ะ แตงกวา แตงข้าง กินข้าวด้วยกันนะคะ ทุกท่าน แบบนี้ อาหารเรามีแค่นี้นะคะ วันนี้ พริกตาแดง ไข่เจียว เจียวไข่ เจ๊ตุ่มใส่หอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็ ต้มข่าไก่ อันนี้เขาให้มา แกงฟักทองเพื่อนบ้านก็ให้มานะคะ แตงเต็ม โอ้ย แมงวันเจ๊ตุ่ม ไล่แมงวัน กับข้าวก็ร้อนๆ กินข้าวด้วยกันนะคะ ทุกท่าน อร่อยๆ ค่ะ ข้าวรวมมิตร กับข้าว โอ้ย ไล่แมงวันก่อนนะคะ หน้านี้แมงวันเยอะเนาะ หน้ามะม่วง ตอนนี้ก็กินมะม่วงกะล่อน มะม่วงสุก มะม่วงกะล่อนสุก กินข้าวด้วยกันนะคะ ทุกท่าน ไข่เจียวค่ะ ใส่หอมหัวใหญ่นะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม โอ้ย นี่แมงวันไหม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกเลิฟ ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันทุกคนค่ะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัย แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงนะคะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทองค่ะ เงินไหลกอง ทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันทุกคนค่ะ กินข้าวด้วยกันนะคะ โอ้ย แมงวันพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ แมงวันเยอะจัง